สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้อยคอมเมนต์ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ที่นัดแรกเอาชนะทีมเวียดนามไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต โดยวันนี้จะพาไปรับฟังความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม ที่มุมมองความคิดเห็นต่อการพบกับทีมไทยครั้งนี้ เพื่อไม่เสียเวลาเราไปรับฟังคอมเมนต์เวียดนามกันยาวๆ ทั้งร้อยคอมเมนต์ได้เลยครับ คอมเมนต์ที่ หนึ่ง ดาวรุ่งอย่างกติกาเนี่ย จบแต้มได้ดีมาก และก็ทำแต้มแม่นยำขึ้นสุดๆ ฉันคิดว่าเป็นเกมที่ดีเลยนะ และก็ขอชื่นชมสำหรับทีมไทยที่พวกคุณกลัวแพ้เหมือนกัน เลยส่งตัวเก๋ามาคุมเกมไว้ถึงสองคน คอมเมนต์ที่ สอง เห็นกติกาแก้วพินแล้วเนี่ย เหมือนเจอแม่เสือเลย ตีแต่ละทีเนี่ยเปรี้ยวไฟพุ่ง ทีม ยี่สิบเอ็ด ปีเวียดนามเนี่ย เจอทีมใด คือแมตช์ที่ควรดูจริงๆ ถึงจะแพ้ก็เถอะ แต่ฉันภูมิใจกับเกมนี้ คอมเมนต์ที่ สาม ยู ยี่สิบเอ็ด เวียดนามแพ้ก็ถูกแล้วล่ะ พวกเขาอ่อนมาก คอมเมนต์ที่ สี่ ทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด จะต้องเปลี่ยนโค้ชอย่างเร่งด่วน ถ้าอยากให้วอลเลย์บอลเวียดนามนั้นพัฒนาให้ดีกว่านี้ คอมเมนต์ที่ ห้า เห็นได้ชัดว่าการฝึกซ้อมในระดับเยาวชนของทีมชาติไทย และเยาวชนของเวียดนามมันต่างกันมาก พวกเขามีความเป็นมืออาชีพ และฝึกฝนอย่างเข้มข้นในทุกช่วงเยาวชน คอมเมนต์ที่ หก คำพยากรณ์ของเวียดนามวันนี้ดูดีเลยนะ ถ้าเรามีทรัพยากรดีๆเยอะๆ เราคงชนะไทยไปแล้ว คอมเมนต์ที่ เจ็ด แต่ก็นะ สงสัยนี่คงไม่ใช่แค่ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นละล่ะ เพราะเล่นได้มีคลาสเก่งเวอร์วังสักขนาดนี้ คอมเมนต์ที่ แปด ในเกมที่แล้วทีมชาติไทยเล่นถึงเซตที่ ห้า ซึ่งเจอกับแชมป์เก่าด้วย พวกเขาควรจะเสียกำลังไปมากกว่านี้ แต่ทำไมทุกอย่างมันกลับไม่เป็นเช่นนั้น ผู้เล่นของทีมชาติไทยยังเล่นได้ดีอยู่ในเกมนี้ คอมเมนต์ที่ เก้า ตัวเซตเบอร์ สิบเจ็ด ของไทยเก่งมาก คอมเมนต์ที่ สิบ ไทยยังไงก็เหนือชั้นของเวียดนามเยอะเลย คอมเมนต์ที่ สิบเอ็ด ชาวไทยต้องขอบคุณเวียดนามนะ ที่จัดการแข่งขันดีๆแบบนี้ให้กับทีมเยาวชนของพวกเขาได้พัฒนา แต่กลับกันทีมเยาวชนเวียดนามกำลังทำอะไรกันอยู่ คอมเมนต์ที่ สิบสอง ดังที่ห้องครับ โอ้โห แรงตีหนักกว่ากติกาแก้วพินอีก ซึ่งดูแล้วถ้าเกิดเป็นผู้หญิงจริงๆ มันก็ไม่น่าค่อยจะเชื่อเท่าไหร่นะครับ คอมเมนต์ที่ สิบสาม น่าประทับใจจริงๆ กับการเล่นของไทย พวกเขาสามารถเล่นได้อย่างสูสีกับแชมป์เก่าถึง ห้า เซต ขณะที่ ยู ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามเล่นได้อย่างน่าหวยแตกมาก คอมเมนต์ที่ สิบสี่ ถ้าไม่มีกติกา เด็กไทยคงจะชนะเวียดนามไม่ได้แน่ๆ เรายังไงก็มีดังทิหุงที่ทำแต้มได้มากที่สุด คอมเมนต์ที่ สิบห้า วันนี้วอลเลย์บอล u ยี่สิบเอ็ด เวียดนามเหมือนเล่นกับพี่สาวเลย คอมเมนต์ที่ สิบหก ไทยเหนือกว่าเราหนึ่งขั้นเลยนะ และเป็นแบบนี้มาตลอด คอมเมนต์ที่ สิบเจ็ด ถึงจะแพ้แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันว่า u ยี่สิบเอ็ด เวียดนามแข็งแกร่งกว่า u ยี่สิบเอ็ด ไทย ที่ฮองและเกรนอันเล่นได้เหมือนนักกีฬาชั้นนำของเอเชีย อนาคตทีมหญิงเวียดนามเนี่ยจะทัดเทียมกับไทย ถ้ามีที่ฮอง ตู้เย็น เกรนอัน ทันทุย และคันดัง คอมเมนต์ที่ สิบแปด บอกว่าเบอร์ หก แข็งแกร่งเกินไปแล้ว ถ้าไม่มีเบอร์ หก ไทยแพ้แน่ๆ คอมเมนต์ที่ สิบเก้า เรายังแพ้ไทยเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะ เกมนี้สนุก แต่ไทยก็ไม่พลาดสำหรับรับบอลแรกเลยสักลูก แต่ฉันคิดว่าในอนาคตเราจะสามารถล้มทีมชาติไทยได้ เพราะนี่ขนาดเขาใช้ชุดผสมผสานมาเจอกับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามยังเหนื่อยเลย คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ ปลายเซตสุดท้ายของไทยกับเวียดนาม ฉันน่ะโคตรเสียดายเลย ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายแพ้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้ว เพราะไทยน่ะเอา ยู สามสิบ มา ถ้าเกิดเป็น ยู ยี่สิบเอ็ด แข่งกัน เวียดนามคงเอาชนะไปเรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสอง ยินดีด้วยกับไทยนะ วี ที วี ครับ กลับมาแล้ว คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสาม เกมรับในวันนี้ไม่ได้เรื่องเลย การที่เรามีจุดอ่อนในเกมรับ มันจะทำให้ทุกอย่างมันจบลงไปง่ายๆ โค้ชควรแก้ไขในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสี่ พูดถึงเกมรับเช่นกัน แต่เป็นของฝั่งไทยเรา บอกว่าเกมรับของทีมชาติไทยนั้นเหนียวแน่นจริงๆ แต่เกมรุกของเวียดนามก็ทำได้ดีเลย เพียงแต่ขาดโชคเล็กน้อยในเกมนี้ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า แมตช์นี้เล่นดีจัง ฉันเสียดายที่เจอไทย ยู สี่สิบ ผู้เล่นสูงอายุ ถ้าเล่นกับ ยู ยี่สิบเอ็ด จริงๆ เราชนะไปแล้วแน่นอน คอมเมนต์ที่ ยี่สิบหก ทำไมทางสถานีถึงบอกว่าเป็นทีม ยู ยี่สิบเอ็ด Thailand ทั้งๆที่ชื่ออย่างเป็นทางการของพวกเขาคือ เอสโคลา เพราะแบบนี้หลายคนจึงมองว่าเป็นการเอาเปรียบ เพราะกติกาและนันทิมาเล่นกันได้ดีทำให้ไทยได้เปรียบเยอะในแมตช์นี้ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเจ็ด ฉันก็คิดเอาไว้อยู่แล้ว ผลการแข่งขันมันจะต้องจบแบบนี้ ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกสำหรับทีมเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ในปีนี้ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด ตอบยากนะ ในเซต หนึ่ง สอง สาม เราเล่นได้ดี แต่เราก็มักจะแพ้ไทยเสมอ ถ้าเราไม่มีการเล่นที่สม่ำเสมอ เราคงแพ้ไทยไปตลอดไป คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเก้า ผู้เล่นของทีมชาติไทยยังเหนือกว่าผู้เล่นของทีมชาติเวียดนามในทุกระดับ ซึ่งนิรัสายังคงเกิดขึ้นต่อไป ถ้ารัฐบาลเวียดนามไม่ช่วยสนับสนุนในเรื่องงบประมาณในการแข่งขันวอลเลย์บอล คอมเมนต์ที่ สามสิบ กติกาอายุ สามสิบเอ็ด แล้วนะ ถ้าไม่มีกติกา ไทยแพ้เวียดนามไปแล้ว คอมเมนต์ที่ สามสิบเอ็ด เข้ามาบอกว่า ถึงเราจะแพ้ไปหน่อย แต่ก็ต้องยอมใจในความเก่งกาจของทีมไทยเขาจริงๆ เล่นได้สนุกสุดยอดไปเลย คอมเมนต์ที่ สามสิบสอง มองบวกและบอกว่า เวียดนามวันนี้สุดยอดมาก ทำให้ไทยปั่นป่วน ถ้าเรามีดังทีหุ่งแบบท็อป สองถึงสาม คนนะ เราคงเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียในอนาคต คอมเมนต์ที่ สามสิบสาม มีมุมมองคล้ายกับเม้นต์ก่อนหน้านี้ว่า วันนี้ทีมเวียดนามเล่นดีมากนะ ถ้าไม่มีดังทีฮุง เราคงแพ้ สามศูนย์ ไปแล้ว คอมเมนต์ที่ สามสิบสี่ นี่มัน ยู สามสิบสอง ของไทยหรือเปล่า ถ้าเป็น ยู ยี่สิบเอ็ด แข่งกันจริงๆ เวียดนามคงชนะไปแล้ว คอมเมนต์ที่ ห้าสิบห้า โอเค อย่างน้อยก็ไม่แพ้ สามศูนย์ เซต ฉันก็ถือว่าพอใจกับผลการแข่งขันในวันนี้ และรูปเกมในวันนี้อยู่บ้าง ถึงแม้ว่าเสียดายในการแข่งขันเซตแรก คอมเมนต์ที่ หกสิบ ฮะ นักกีฬาที่เก่งที่สุดของไทยคือกติกานี่หรอ ถ้าเกิดไม่มีกติกา เวียดนามคงเป็นฝ่ายเอาชนะแบบสบายๆ คอมเมนต์ที่ เจ็ด อย่าวิจารณ์เลย ยู ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามทำงานหนักเสมอแหละ แต่ไทยมีผู้เล่นหลักมา พวกเขาก็เลยชนะเราไปสบายๆ คอมเมนต์ที่ สามสิบแปด เป็นเกมที่มีคุณภาพนะ สู้ๆนะเด็กๆเวียดนาม คอมเมนต์ที่ สี่สิบ ฟอร์มเราดีกว่าเมื่อวานเยอะนะ เมื่อวานแพ้ไต้หวันขาดลอย วันนี้ทุกคนสู้เต็มที่เพราะเจอทีมไทย คอมเมนต์ที่ สี่สิบเอ็ด เวียดนามต้องรวย หมายถึงมีผู้เล่นเก่งๆเยอะๆ ศักยภาพเราตอนนี้เท่าไทยแล้วนะ อนาคตเราต้องเท่าไทยแน่นอน คอมเมนต์ที่ สี่สิบสาม ดูเหมือนว่าทีมเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ในการแข่งขัน วี ที วี คัพในปีนี้ จะแพ้ทั้ง สาม เกมอย่างแน่นอน แล้วแบบนี้ใครจะมีฝีมือขึ้นมาเติมเต็มให้กับทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตล่ะ คอมเมนต์ที่ สี่สิบสี่ กติกาแบกไทยหลังแทบหักแล้ว ดูเวียดนามสิ เขาก็มีดังทีฮุงนะ คอมเมนต์ที่ สี่สิบห้า เช่นเดียวกับเมนต์นี้ที่บอกว่า นี่มันไม่ใช่ ยู ยี่สิบเอ็ด หรอก มันคือทีมรวมของไทยหรือเปล่า ดูสภาพกติกาที่มาสิ เธออยู่ทีมรวมไปแล้ว คอมเมนต์ที่ สี่สิบหก ไทย ยู ยี่สิบเอ็ด บวกทีมรวม แล้วเอาชนะเวียดนามได้มันแปลกนะ คอมเมนต์ที่ สี่สิบห้า ได้มาหนึ่งเซตก็โอเคแล้ว ทีมชาติไทยเนี่ยเล่นได้ดีจริงๆ คอมเมนต์ที่ ห้าสิบเจ็ด การผ่านบอลสั้นของเราวันนี้มันแย่มาก ดูไทยสิ ฟอร์มอาจจะไม่ดีนัก แต่ก็ยังชนะเราได้ คอมเมนต์ที่ ห้าสิบแปด เวียดนามวันนี้เล่นดีกว่าที่คิดอีกนะ หรือว่าเมื่อวานไทยเล่นกับรัสเซียเลยยังไม่เต็มที่ แต่ทำไมฟอร์มวันนี้ดูต่างจากเกมรัสเซียจัง คอมเมนต์ที่ ห้าสิบเก้า ฉันอยากเห็นเกมระหว่างทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ เจอกับทีม u ยี่สิบเอ็ด ไทยในการแข่งขันรายการนี้ มันอาจจะช่วยให้เห็นถึงระดับของวอลเลย์บอลเวียดนามบ้าง คอมเมนต์ที่ ห้าสิบ จงดูผู้เล่นของทีมชาติไทยเป็นตัวอย่าง พวกเขาเสียเปรียบในการเล่น ห้า เซตจากเกมเมื่อวานนี้ แต่ในวันนี้พวกเขายังมีพละกำลังในการต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ที่ ห้าสิบเอ็ด ยอมรับเลยว่าเวียดนามวันนี้ดีพอๆกับไทยเลย แต่เราแพ้แค่ประสบการณ์เท่านั้นแหละ คอมเมนต์ที่ ห้าสิบสอง การแข่งขันไทยกับเวียดนามวันนี้มันโหดร้ายเกินไป ฉันเสียดายแทนเวียดนามจัง คอมเมนต์ที่ ห้าสิบสาม โอเค มันจบแล้วสำหรับทีมเวียดนาม u ยี่สิบเอ็ด ในการแข่งขัน วี ที วี Cup ในปีนี้ เพราะคงต้องแพ้ให้กับเกมที่ต้องเจอกับคาราเบกาจากรัสเซียอย่างไม่ต้องลุ้นอะไรเลย คอมเมนต์ที่ ห้าสิบห้า โถโว ถ้าทีมไทยจะส่งเบอร์ หก ที่โคตรจะแข็งแกร่งลงมาขนาดนี้ เวียดนาม u ยี่สิบเอ็ด เราก็แพ้ไปตามระเบียบสิเนี่ย คอมเมนต์ที่ ห้าสิบสี่ ฉันรู้สึกผิดเลยที่คิดว่าศักยภาพเวียดนามเท่าไทย แต่ไทยเหนือกว่าเราหนึ่งขั้น คอมเมนต์ที่ ห้าสิบห้า เกมวันนี้ดีกว่าเกมที่เราเจอไต้หวันเยอะเลยนะ เมื่อวานเราแพ้ขาดลอย สกอร์ก็สู้ไม่ได้ ฟอร์มก็ไม่ดี แต่กับไทยเราสู้ได้เฉยเลย คอมเมนต์ที่ ห้าสิบหก นั่นไม่ใช่ทีมชาติไทย u ยี่สิบเอ็ด เพราะพวกเขามีผู้เล่นอย่างหมายเลข หก ที่เกิดก่อนคศ สองพัน ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าเวียดนาม u ยี่สิบเอ็ด ของเราก็สู้กับทีมผสมของทีมชาติไทยได้อย่างดูดี คอมเมนต์ที่ ห้าสิบเจ็ด พูดทำนองเดียวกันนี้ว่า ดูเหมือนว่าไทย u ยี่สิบเอ็ด นะ จะไม่ใช่ u ยี่สิบเอ็ด ตลอดกาลนะ ไทยในตอนนี้มีผู้เล่นหนักทำให้เราหนักปั่นป่วนหมดเลย คอมเมนต์ที่ ห้าสิบแปด ฉันคิดว่า u ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้ของเวียดนามไปไกลแน่นอนในอนาคต ดังทีหุงกับตู้เย็นน่าจะเล่นเข้าขากันในอนาคต คอมเมนต์ที่ ห้าสิบเก้า เวียดนามวันนี้โชคร้ายจริงๆ ถ้าไทยไม่มีผู้เล่นตัวหลักเราชนะไปแล้ว คอมเมนต์ที่ หกสิบ นี่มัน u สามสิบ สู้กับ u ยี่สิบเอ็ด เวียดนามหรือไง ไทยไม่ได้เอา u ยี่สิบเอ็ด แท้ๆมาลงแข่งหรอกนะ คอมเมนต์ที่ หกสิบเอ็ด มีตู้เย็นไปก็เท่านั้น เราต้องมีโค้ชที่ดีกว่า อยากให้วอลเลย์บอลเวียดนามนั้นไปได้ไกลกว่านี้ คอมเมนต์ที่ หกสิบสอง เข้ามาพูดถึงทีมไทยว่า ประเทศไทยเนี่ย พวกเขาแข็งแกร่งจริงๆนะ จริงๆแล้วเนี่ย พวกเขามาในนามเอสโคล่านะ ไม่ใช่ u ยี่สิบเอ็ด คอมเมนต์ที่ หกสิบสาม ถึงแม้ว่าจะแพ้ แต่ก็ไม่มีอะไรให้น่าเสียใจเลย แถมยังดีใจด้วยซ้ำ เพราะได้เห็นว่าทีมเล่นหลากหลายมากขึ้น แล้วก็พัฒนาชัดเจนกว่าครับ คอมเมนต์ที่ หกสิบสี่ ดูเหมือนว่าไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ ยู ยี่สิบเอ็ด ตลอดกาลแล้วนะ ตอนนี้ไทยมีผู้เล่นตัวเก๋าทำให้เราปั่นป่วนไปหมด คอมเมนต์ที่ หกสิบห้า เวียดนามเราเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้ว พวกเราขาดแค่ประสบการณ์เท่านั้น คอมเมนต์ที่ หกสิบหก แพ้แต่ก็สนุกนะ เด็กๆเราเล่นสนุกมาก เหมือนว่าตอนนี้ศักยภาพเราเท่าผู้ชายเลย คอมเมนต์ที่ หกสิบเจ็ด โอ้พระเจ้าไม่น่าเชื่อเลย ดังทีฮุงแบกหลังแทบหัก ผู้เล่นคนอื่นเราไม่ค่อยทำอะไรเลย ดูเธอสิ สุดยอดแค่ไหน คอมเมนต์ที่ หกสิบแปด พัฒนาเรื่องของการรับบอลแรก การเซตบอลก็โอเคขึ้นแล้วนะ วันนี้เวียดนามเล่นได้ดีมาก สู้ต่อในแมตช์ถัดไป คอมเมนต์ที่ หกสิบเก้า ไทยมีทั้งความฟิต การวางบอลที่ยอดเยี่ยม และทัศนคติของนักกีฬาอย่างมืออาชีพ ซึ่งทีมเวียดนามของเราไม่มีเลย คอมเมนต์ที่ เจ็ดสิบ การที่เวียดนามแพ้เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากประเทศไทย พวกเขาเน้นเล่นดีจริงๆ คอมเมนต์ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แมตช์นี้เล่นได้ดีมากนะ โดยเฉพาะคันเหงียนที่กระจายบอลได้ดีไปยังตำแหน่งหัวเสา บอลเร็วและก็บีหลัง แพ้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไทยเองส่งผู้เล่นอายุมากมาถึงสองคน รู้สึกว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมันไม่ยุติธรรมเลย คอมเมนต์ที่ เจ็ดสิบสอง เกมรับของเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ในเกมนี้พังหมด เรามีช่องโหว่หลังบล็อกเยอะมาก ถ้าไม่แก้ไขในเรื่องนี้ เกมไหนๆก็คงจบแบบเดียวกัน คอมเมนต์ที่ เจ็ดสิบสาม เช่นเดียวกับคนนี้ที่เข้ามาบอกว่า เรามีจุดอ่อนในเกมรับ มันจะทำให้ทุกอย่างมันจบลงไปง่ายๆ โค้ชควรแก้ไขในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน คอมเมนต์ที่ เจ็ดสิบสี่ ถ้าวันนี้ไทยไม่มีผู้เล่นผสม เราชนะไปแล้ว ฉันสงสารผู้เล่นเราจัง คอมเมนต์ที่ ห้าสิบห้า เข้ามาเม้นด้วยความรู้สึกสงสารเช่นเดียวกับเม้นก่อนหน้า โดยที่เธอบอกว่า ท้ายเกมเวียดนามน่าสงสารจัง เรามักจะเสียท้ายเกมตลอดเลย คอมเมนต์ที่ เจ็ดสิบหก ฉันสังเกตได้ว่าช่วงเวลาสำคัญ ไทยจะส่งบอลให้กาติกา และเธอก็จะทำคะแนนได้อย่างแม่นยำ
คอมเมนต์ที่ เจ็ดสิบเจ็ด จงดูผู้เล่นของทีมชาติไทยเป็นตัวอย่าง พวกเขาเสียเปรียบในการเล่น ห้า เซตจากเกมเมื่อวานนี้ แต่ในวันนี้พวกเขายังมีพละกำลังในการต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ที่ เจ็ดสิบแปด แพ้เพราะเกมรับสู้ไทยไม่ได้ และตำแหน่ง บี หนึ่ง ก็ด้อยกว่าไทย คอมเมนต์ที่ เจ็ดสิบ เก้า จุดอ่อนใหญ่ของเวียดนามยังคงเป็นบอลแรกจริงๆ แต่ว่าถึงจะแพ้เราก็สูสีนะ เห็นได้ชัดเลยว่า ไทยรับบอลได้ดีกว่าเรามาก จังหวะบอลแรกของเราก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คอมเมนต์ที่ แปดสิบ ผู้เล่นเยาวชนที่เก่งที่สุดวันนี้ก็คือดังทิฮุงของเรานี่แหละ ถ้าดังทิฮุงตบจาก สาม เมตรนะ รับรองได้แต้มตลอด คอมเมนต์ที่ แปดสิบเอ็ด การเล่นของเราวันนี้ดีนะ สมควรแล้วที่ u ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้เป็นความหวังของเรา การเล่นเรายอดเยี่ยมเสมอแหละ วันนี้เลยสร้างปัญหาให้ไทยได้ คอมเมนต์ที่ แปดสิบสอง ไม่แปลกใจที่ทีมไทยไปสู่ระดับโลกแล้ว พวกเขามีการฝึกซ้อม และมีทักษะที่เหนือกว่าเวียดนามในหลายๆ ระดับ ดูอย่างในเกมนี้มันเห็นได้อย่างชัดเจน คอมเมนต์ที่ แปดสิบสาม อย่าลืมนะว่านี่ไม่ใช่ u ยี่สิบเอ็ด ที่ full team ของทีมชาติไทย เพราะผู้เล่นที่แข็งแกร่งของพวกเขายังแข่งขันอยู่ที่วอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกอยู่เลย นั่นคงเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าทีมไทยเหนือกว่าทีมเวียดนามขนาดไหน คอมเมนต์ที่ แปดสิบสี่ จริงๆ ไม่ควรเรียกว่า u ยี่สิบเอ็ด ปีของไทยเลย เพราะผู้เล่นส่วนใหญ่แล้วคือระดับตัวจริงจากทีมชาติชุดใหญ่ พอทีมเวียดนามเราเล่นได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคมาก สื่อกับผู้จัดการแข่งขันเนี่ยควรแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องด้วย คอมเมนต์ที่ แปดสิบห้า ได้แค่หนึ่งแต้มก็วิ่งฉลองกันรอบสนามจนหมดแรงแล้ว จะมีแรงไปสู้ต่อได้ยังไงเนี่ย คอมเมนต์ที่ แปดสิบหก แม้เราจะพยายามเต็มที่ แต่ u ยี่สิบเอ็ด เวียดนามเจอ u สามสิบสอง ไทยนะ ความพ่ายแพ้เรามันน่าเสียดาย แต่การเล่นของไทยวันนี้ดูต่ำกว่ามาตรฐานนะ แต่เวียดนามก็ดีพอเท่ากับไทยแล้วตอนนี้ คอมเมนต์ที่ แปดสิบเจ็ด ฉันไม่เปรียบเทียบเลยจริงๆ ระหว่าง u ยี่สิบเอ็ด ของทีมไทย และ u ยี่สิบเอ็ด ของทีมเวียดนาม เพราะทีม u ยี่สิบเอ็ด ของทีมไทยแสดงให้เห็นถึงสปิริตในการเล่น พวกเขาต่อสู้ในเซตที่ ห้า กับคาลาเบกา ซึ่งมันเป็นผลการแข่งขันที่น่าชื่นชม คอมเมนต์ที่ แปดสิบแปด ประเทศไทยเนี่ยเล่นกันได้ดีมากๆเลยนะ พวกเขาเน้นสามารถเอาชนะเราไปได้ เด็กๆของเราเนี่ยก็ทำได้ดี แต่โดยรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าเขาเน้นเล่นดีกว่าเรา
คอมเมนต์ที่ แปดสิบเก้า เบอร์ หก เธอคนที่โดดเด่นที่สุด ตัวเล็กนิดเดียว แต่ทรงพลังมาก ฉันชอบเธอจริงๆ แล้วก็เบอร์ สิบเจ็ด เธอสวยมาก คอมเมนต์ที่ เก้าสิบ ได้เข้ามาบอกว่า การกินแต้มแต่ละเซตค่อนข้างยาก แมตช์นี้ก็ถือว่าไม่เลว คอมเมนต์ที่ เก้าสิบเอ็ด ทีมไทยเล่นได้ดีจริงๆ คาลาเบกาแข็งแกร่งมาก ปีที่แล้วพวกเขาเคยเอาชนะทีมชาติเวียดนามในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศด้วย คอมเมนต์ที่ เก้าสิบสอง โอ้โห เราแพ้แล้วแพ้อีก ฉันรู้สึกเศร้าจัง รู้ว่าเราพยายามหนักมาก แต่การเจออุปสรรคอย่างไทยมันยากเสมอแหละ คอมเมนต์ที่ เก้าสิบสาม การผ่านบอลสั้นของเราวันนี้มันดูแย่เลยนะ ดูไทยสิ เขาอาจจะฟอร์มไม่ค่อยดีนัก แต่เขาก็ยังเอาชนะเราได้อยู่ คอมเมนต์ที่ เก้าสิบสี่ การเล่นบอลเร็ว บอลสั้นของเวียดนามวันนี้ทำได้ดีนะ แต่ไทยมีกติกา กติกาหนักทำแต้มได้สุดยอดมาก คอมเมนต์ที่ เก้าสิบห้า ขอโทษนะ ที่คิดว่าไทยจะเอา u ยี่สิบเอ็ด มา แต่กลับใช้ชุดผสม พอแพ้ทีมชุดผสมก็ไม่แปลกหรอก คอมเมนต์ที่ เก้าสิบหก อย่างน้อยในเกมนี้ ทีมเวียดนาม u ยี่สิบเอ็ด ยังมีรูปแบบการเล่นที่ดูดีขึ้นกว่าเกมที่แพ้ไต้หวัน สามต่อศูนย์ เซต หวังว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่ดีในการแข่งขันรายการนี้ คอมเมนต์ที่ เก้าสิบเจ็ด ทีมหญิงไทยไม่ใช่ u ยี่สิบเอ็ด หรอกนะ แต่เป็นทีมชุดใหญ่เลย กติกา โคปิน กับนาที่มาก็ลงเล่นด้วย ทีมเวียดนามเล่นด้วยความพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะ เมื่อเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง คอมเมนต์ที่ เก้าสิบแปด ขอรอด อย่าเรียกชื่อทีมชาติไทย u ยี่สิบเอ็ด เพราะพวกเขาใช้ผู้เล่นที่เกิดก่อนคศสองพัน ถึง สอง คน ซึ่งก็ควรเรียกชื่อพวกเขาว่าทีมเอสโคล่าไทยแลนด์มากกว่า คอมเมนต์ที่ เก้าสิบเก้า แต้มสุดท้ายของไทยกับเวียดนาม ฉันโคตรเสียดายเลย ถ้าเราแพ้ก็ไม่แปลกหรอก เพราะไทยเอา u สามสิบ มา ถ้าเป็น u ยี่สิบเอ็ด จริงๆ เราคงเดือดกว่านี้อีก คอมเมนต์ที่ หนึ่งร้อย คอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า ลองเปลี่ยนผู้เล่นดูสิ ลองเปลี่ยนกติกาออกไปสิไทย ถ้าไม่มีเธอไทยแพ้ไปแล้วแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ หนึ่งร้อย คอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ที่มีมุมมองต่อการแข่งวอลเลย์บอลกับทีมชาติไทยที่ผ่านมา หวังว่าทุกท่านจะชอบ ก็ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กัน และเดี๋ยวแอดกำลังจะรวบรวมความคิดเห็น ฉบับมันๆ ในมุมมองเพื่อนบ้านชาวฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ที่ต่างก็รักทีมเวียดนามกันมากๆ มาให้รับชมกันต่อในวันสองวันนี้นะครับ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณที่รับฟังกันมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับ